พี่น้องเอ๋ย คันเราทำดีแล้วไผสิซังก็ตามซ่าง คันเราเฮ็ดแม่นแล้วไผหยันยอกะซ่างเขา เขาสิพากันท้วงทั้งเมืองกะบ่เงี่ยง เขาสิติทั้งค่าย ขายหน้ากะบ่อาย อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้สาวน้ำยืนสิพาพี่น้องมาเบิงมาออนซอนฟาร์มกบที่ใส่ผ้า พี อี ในการเฮ็ดบ่อกบนะคะแล้วก็เป็นการเลี้ยงกบที่ครบวงจรค่ะ ตั้งแต่การผลิตอาหารในการเลี้ยงนะคะแล้วก็มีการผสมด้วยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเจ้าของ มีลูกฮวก มีลูกกบ มีกบสั่งกิโลขาย จำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่ครบวงจร อยู่ที่ท่าช้างสว่างวีระวงศ์นะคะ เดี๋ยวตามสาวน้ำยืนไปเบิงไปออนซอนนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณคุณหยังนะคะ
นพรัตน์อุทาครับชื่อเล่นชื่อป๊อบ
ค่ะ คุณป๊อบนะคะ
ครับผม
ค่ะ เป็นเจ้าของฟาร์มกบ พีดี
พี ดีฟาร์ม
P.D. ฟาร์มกบเนาะ
ครับผม
อ่า อยู่ที่บ้านท่าช้าง
ครับผม
ตำบล
ตำบลท่าช้างครับผม
ท่าช้างเนาะ อำเภอสว่างวีระวงศ์
ครับผม
จังหวัดอุบลราชธานี เป็นฟาร์มกบแบบใดนะคะ
อ่า ตัวนี้จะเป็น
บ่อ
บ่อผ้า พี อี
ผ้า พี อี
ครับผม
เป็นผ้าคือจั่งผ้ายางสีดำ
คล้ายๆผ้ายางดำแต่มันจะหนาครับ
หนากว่าแม่นบ่คะ
ประมาณ ศูนย์จุดสาม มิล
อ๋อค่ะ
ครับผม
ค่ะ เฮ็ดมาได้จักปีแล้วคะ
ปีนี้ปีที่สองครับผม
ปีที่สอง
ปีที่สองครับ
ปีที่สอง มีทั้งเบิดจักบ่อคะ
อ่า ถ้าเป็นบ่อใหญ่นะครับ บ่อใหญ่ตัวนี้ก็ขนาด สี่คูณแปด นี่จะมีอยู่สิบหก
ค่ะ
บ่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขนาดบ่อ บ่อน้อยนี่ สองคูณสี่ นี่จะมีอยู่ สิบ บ่อนะครับ
ค่ะ
ตัวบ่อน้อยเราจะเอาไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์
อ๋อค่ะ
อ่าแต่ว่าในส่วนบ่อใหญ่นี่เราจะเป็นเลี้ยง อ่า ลูกอ๊อด แล้วก็
ค่ะ
อ่า ลูกกบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กบเนื้อนะครับ
ค่ะ
เราจะเลี้ยงแบบนี้
เป็นไปเป็นมาจั่งใดคือได้มาเฮ็ดฟาร์มกบคะ เป็น โทษนะคะ ปกติทำงานอยู่ไสเนาะค่ะ
อ๋อในส่วนของผมเป็นอ่า
จ้ะ
รับราชการครับอยู่
รับราชการอยู่
สำนักงานเกษตรอำเภอวารินชำราบนะครับ
อ๋อค่ะ
เพียงแต่ว่า อ่า พอดีพี่ชายนะครับ อ่า
ค่ะ
พี่ชายของแฟนนะ เพิ่น เพิ่นตกงานปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็ญ้อนพิษโควิดนี่แหละนะครับ
พิษโควิดเนาะ <chuckles> ค่ะ
ครับผม ก็ ก็พอดีว่าคิดช่วยกันแล้วว่าเฮ็ดสิหาอาชีพหยังที่จะมาช่วยกันนะครับ
อืม ค่ะ
หาอาชีพช่วยกันนะครับ ก็เลยคิดได้ก็เลยพากันตระเวนทั่วเลยนะครับไปเบิ่งงานว่าอยากเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่
ค่ะ ค่ะ
พอดีเรามีที่
จ้ะ
ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของ มรดกนั่นแหละครับ ของทางทางทางลุงทางอ้ายเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เลยว่าเออเราลองเราลองมาคิดเบิ่งว่าเราจะเฮ็ดลองเลี้ยงกบเบิ่งบ่นะครับตอนแรกก็ไปศึกษาอยู่ทางอำเภอเดชนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าอำเภอเดช แต่ว่าที่ไปที่ไปได้แบบตัวนี้มานี่นะครับ
ค่ะลองย่างมาเบิ่งเนาะ
ที่ผมไปได้แบบ
จ้ะ จ้ะ
แบบบ่อแบบนี้มาก็คือไปได้ต้นคิดของอ่าฟาร์ม
ค่ะ
อ่าขออนุญาตเอ่ยนามเพิ่นเนาะ
ได้ ได้ค่ะ
มิ่งขวัญฟาร์มนะครับ
ค่ะค่ะ
เพิ่นอยู่อ่าศรีรัตนะ
ค่ะ
อ่าชื่อของฟาร์มของน้องหนุ่ยนะครับ ซึ่งเพิ่นอ่าที่เห็นของผมนี่ซ้ำนี่นี่ของผมนี่น้อยกว่าเพิ่นของเพิ่นจะประมาณสี่เท่าถึงห้าเท่าของฟาร์มผม
ค่ะ อ๋อบ่อหนึ่ง บ่อหนึ่งเพิ่น
แม่นครับ คือความใหญ่นี่แหละ
อ๋อ อ๋อฟาร์มใหญ่กว่านี้อ๋อ
แม่นครับ
อ่า
บ่อเพิ่นนี่จะยาวประมาณความกว้างส่ำกันเบิดเพราะว่าหน้าผายางมันหกเมตรเนาะเราสิเฮ็ดได้แค่สี่เมตรเพราะเรายกขึ้นมาเมตรหนึ่งข้างละเมตร
อ๋อ อ๋อ จะได้ สี่คูณเท่าใดนะคะ
ตัวนี้สี่คูณแปดครับ ความยาวนี่ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่เรา
สี่ สี่คูณแปด ค่ะ
ครับเราสิเอายาวส่ำใดก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าผาเราจะยาวอยู่ร้อยเมตร
ค่ะ
ครับ ของมิ่งขวัญฟาร์มที่ผมไปเบิ่งงานเพิ่นนี่จะประมาณประมาณสี่คูณยี่สิบเมตร
ค่ะ
ครับของเพิ่นจะใหญ่แฮงเนาะไปเห็นแล้วก็เลยเกิดเกิดไอเดียนะครับ ก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ มักแบบนี้ว่าซั้นเถาะ
แม่นครับเพราะว่า
คือได้ไปเบิ่งแบบ แบบเขาเลี้ยงบ่อดินบ่อหยังบ่คะ
อ่าบ่อดินก็ไปเบิ่งครับ
ค่ะ
ไปเบิ่ง
แต่เราก็บ่ บ่ บ่ค่อยมักปานใด
อ่ามันมันดีแตกต่างกันเนาะ
จ้ะ ค่ะค่ะ
พอดีว่าบ่อดินผมก็เลี้ยงนะครับ
อ๋อ เหรอ
บ่อดินข้างล่างก็มี
อ๋อ จ้ะ
ก็คือลองทดสอบนำระหว่างระหว่างระหว่างบ่อตัวนี้กับบ่อดินตัวใดจะดีกว่ากัน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อยากลองทดสอบนำ
ครับซึ่งซึ่งซึ่งผลออกมาแล้วก็คือว่าก็ก็พอจะรู้หนึ่งเนาะของสำหรับบ่อตัวนี้นะครับข้อดีมันก็คือว่าการจัดการง่าย
ค่ะ ค่ะ จ้ะ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังเขาง่ายแม่นบ่คะ
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังง่ายนะครับ
อืมค่ะ
ควบคุมได้แล้วก็เรื่องอ่าเราบ่ต้องกังวลเกี่ยวกับยามฝนตกอะถ้าบ่อดินนี่ ผมใส่ผ้าผ้าผ้าเขาเอิ้นผ้าหยังผ้าผ้าตะแกรงอะผ้า
ค่ะ ค่ะ พะแงง
ผ้าแยงอ่า
อา ค่ะ
ล้อมเนาะ
ค่ะ
ถ้าฝนตกปุ๊บนี่กบธรรมชาติของกบนะครับมันจะเต้นมันจะกระโดดถ้าเห็นช่องนิดนึงแล้วมันจะแบกออกเลย
ค่ะ บึนออก อ๋อค่ะ
พอมันออกแล้วมันก็จะเอิ้นกันออกไปตามก้นนะครับ
ก็ <laughs> ก็จะเอิ้นหมู่ออกไปนำแม่นบ่
แม่น
เออ แต่ว่าในส่วนนี้จะบ่มีปัญหาอ๋อการจัดการง่ายว่าซั้นเถาะเนะ
แต่ตัวนี้สบายใจได้บ่มีปัญหานะครับ อ่าการจัดการง่าย สมมุติเกิดโรคระบาดเกิดหยังขึ้นมาเราสามารถที่จะเปลี่ยนน้ำออกทันทีแล้วเราอาจจะมีการอ่ารักษาโดยใช้ยาแหน่ถ้ามันรักถ้าเกิดโรคระบาดอีหลีนะครับ
จ้ะ อ๋อจ้ะ
อ่า
ๆ ก็เลยเลือก
แม่นเลยเลือกตัวนี้
เลือก เลือกในส่วนนี้เนาะ
ครับ
จ้ะ
แต่ว่าข้อดีของบ่อดินก็คือว่ามันใหญ่ไวนะครับ
ค่ะ อืม อือ
อ่า
ค่ะ
บ่อดินนี่มันจะใหญ่ไวเพราะว่ามันมันอยู่แบบธรรมชาติเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แต่ แต่การลงทุนนี่ถือว่า ถือว่าสูงบ่คะหรือจั่งใดผ้านี่แพงบ่
ถ้าบ่อหนึ่งเนี่ย
จ้ะ
ถ้าผ้านี่นะครับถ้า
ค่ะ
ผมจะผมซื้ออยู่ม้วนละ หมื่นเก้า หมื่นเก้านี่จะได้อยู่สิบบ่อครับ
ได้
สิบบ่อใหญ่นี่ล่ะ
ได้ สิบ บ่อ
ครับ เบิดทั้งหมดนี่ใส่อยู่สองม้วน
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
อ๋อ
ถ้าตีเป็นบ่อเนาะต้นทุนเนาะ
ค่ะ ๆ ๆ
ตีเป็นบ่อต้นทุนนี่เฉพาะผ้านี่
จ้ะ
จะตกอยู่ที่พันเก้า
ต่อบ่อ
เฉพาะผ้าแม่นครับต่อบ่อ
ประมาณ ประมาณ พันเก้า หรือ สองพัน เนาะ
แม่ตีตีไปสองพันแล้วก็โครงเหล็กก็ประมาณสักสักสองพันนะครับประมาณนี้
สองพันต่อบ่อ อ๋อ จ้ะๆ
อ่า
จ้ะ
ที่นี่ผ้าตัวนี้จะอยู่ได้อยู่ประมาณสามถึงห้าปี
จักปี อ๋อ สามถึงห้าปี
สามถึงห้าปีขึ้นอยู่กับการใช้งาน
แต่นี่ใช้ สอง ปีก็ดูใหม่ ๆ อยู่เนาะ
แม่นครับมันจะจะเสียตรงอาจจะเป็นนี่แหละเรื่องของตัวนี้มันจะฉีกขาดอ่า
แม่นบ่ แค่ที่เราเย็บแม่นบ่อ๋อแต่แข็งแรงพี่น้องคะ
ตรงห้องเย็บ นะครับ
คือถือว่าเขาแบบ สอง ปีแล้วยัง ยังเบิ่งใหม่อยู่เนาะ
ครับ
แม่นบ่คะ สอง ปีเนาะ
ครับ สองปีครับ
สอง ปียังเบิ่งใหม่ ยังบ่น่าจะมีปัญหา เพิ่น
รู้สึกว่ามันจะหนา เพราะว่าโรงงานเขาจะเฮ็ดมาพิเศษเพื่อพิเศษ
ค่ะหนาหนา ใช่ หนา หนาแรงพี่น้อง
ครับ มันบ่คือผ้าผ้ายางทั่วไปนะที่เขาเอาปูที่เขาเฮ็ดนำบ่อปลาดุกอิหยังตัวนั้นมันจะบาง
อ๋อ อ๋อ จ้ะ
ครับ
ๆ แล้วก็น้ำเวลาเราเฮ็ดนี่ เราใช้น้ำมาแบบใดคะ ที่ปล่อยอยู่ตอนนี้
อ่า น้ำเราจะเป็นน้ำบาดาลครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นเราจะสูบมาจากตรงนั้น
อ๋อ สูบน้ำบาดาลมาก็ปล่อยออกค่ะ
ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้จะดีอย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
น้ำจะมีตลอด น้ำบ่ขาด
อืม น้ำบ่ขาด
ครับ สูบอยู่เบิดมื้อก็ได้
อ๋อจ้ะๆจ้ะ
คือดีอย่างหนึ่งคือระบบน้ำเรามันจะดี
แล้วเราก็เฮ็ดคลองไว้เพื่อ
นะครับ ครับเฮ็ดคลองไว้
เพื่อปล่อยเขาออกแบบนี้ ปล่อยเอาน้ำเข้าออกทางหนึ่งแม่นบ่คะ
แม่น ครับผม ครับ
อ๋อ ค่ะ ลงไปใน เฮ็ดนานำบ่คะ
นานาก็มีครับข้างล่างนา
<chuckles> อ๋อปล่อยลงทุ่งนาได้
ครับ แต่ว่าเราจะเราจะขุดบ่อเป็นบ่อพักน้ำไว้พักไว้ครับ
พักก่อนแม่นบ่อืม
อ่า
เออ การจัดการดีหลายพี่น้องค่ะ การจัดการดีหลาย โครงสร้างเขานี่จะเป็นเหล็กเนาะ
ครับเหล็ก ตัวนี้จะเป็นเหล็ก
อืม ค่ะ การจัดการดีแล้วก็รู้สึกว่าสะดวกคือน้องเพิ่นว่าเนาะ แบบนี้ ก็ผู้ดูแลก็ ก็ง่ายค่ะ
ครับ ก็คือ คือ คือ คือพี่ผู้เดียวเพิ่นดูแลก็ได้
อืม
มาการจัดการเราตอนเช้ามาปุ๊บเราจะเปลี่ยนน้ำก่อน
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยน้ำ เปลี่ยนน้ำออกหมดแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไป
ค่ะ
เติมน้ำแล้วเราก็จั่งให้อาหาร
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าตอนแลงนี่เราก็คือให้อาหารเลย
ค่ะ
เราจะเปลี่ยนน้ำมื้อละ มื้อละครั้ง
โอ้ เปลี่ยน เปลี่ยนทุกมื้อเลยแม่นบ่คะอ๋อ
แม่นครับแม่น
ด้วยความการจัดการสะดวกอะเนาะ เปลี่ยนทุกมื้อก็ได้แม่นบ่คะแบบนี้อ๋อ
ครับ แล้วก็ ที่ คือผลดีก็คือน้ำเรามันดีนำนั่นแหละครับ มันก็เลย
ค่ะ
มันก็เลยสามารถเปลี่ยนได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นบางที่นี่เขาน้ำมันบ่พอเนาะ
เขาเจ้าก็ค่อยค่อยเวียนเปลี่ยนเดะ
มันก็อาจจะ แม่นครับ เวียนเวียนเวียนเอา
<chuckles> ค่ะ แต่ แต่แต่ก็
อา
ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่คนมัก ลางคนก็มักแบบนั้น
แม่นครับแม่น
อา ค่อยเวียนไปก็มีคือกัน บัดตานี้เท่าที่เลี้ยงนี่คือเราเลี้ยงเริ่มตั้งแต่จับผสมพันธุ์เองหรือว่าจั่งใดคะ
อ๋อ เราผสมพันธุ์เองครับ
อ๋อ จับลงบ่อผสมเพาะพันธุ์เองเลยแม่นบ่คะ
ครับ คือจั่งซี้ผมขอเว้าที่ไปที่มาก่อนเนาะ
ค่ะ
ปีแรก
ค่ะๆๆค่ะ
ปีแรกน่ะเริ่ม เริ่มมาเริ่มเฮ็ดประมาณกลางกลางปี
ค่ะ ๆ
มาเริ่มศึกษาอีหลีช่วงมิถุนา
ค่ะ
อ่าแต่ก่อนที่ตรงนี้เป็นป่าม่วงหิมพานต์เป็นแบบนี้เลยครับ
อ๋อ ค่ะๆ
เต็มเลยเป็นแถวนี้ก็เลยมาคิดเออที่ตรงนี้ลองเบิ่งก็เลยลองไปเจาะน้ำมันก่อน
ค่ะ ค่ะๆ
พอดีได้น้ำปุ๊บก็เลยอ่ามา ก็เลยมาไถออกเนาะต้นมะม่วงออก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วมาปรับที่
อืม
แต่เสียหม่องเดียวที่ตรงนี้เป็นที่ดินทรายครับ
ค่ะ
ที่ดินทรายมันก่อเสียมันก็คือว่าเขาจะปรับระดับดินบ่ได้
ค่ะ
ที่นี่บางครั้งในพื้นมันน่ะ
อะฮะ
มันจะบ่เสมอกัน
อ๋อจ้ะ
นะครับ
จ้ะ
เวลาน้ำฝนมามันจะเซาะข้างล่าง
ค่ะ
อ่ามันบ่คือของของที่ผมไปดูงานอยู่ศรีรัตนะเพิ่นจะเป็นดินเหนียว เพิ่นปรับได้ซ้ำเทปูนไว้เลยนะ
อืม โอ
แล้วพาเพิ่นจะตึงแล้วมันจะการปล่อยน้ำจะแบบอันนี้เลย
้
แต่ของผมจะมีเป็นร่องเป็นหยังแหน่ก็ยังยากอยู่นะครับ
ค่ะ อ๋อ ต้องมาปรับใหม่
แม่นครับแม่น
ค่ะ แล้ว
อ่า
ค่ะ
เอ่อช่วงมิถุนาเอ่อเมษาพฤษภาเนาะก็เริ่มมาเฮ็ดนะครับ
ค่ะ
เริ่มเลี้ยงอีหลีก็มิถุนา
ค่ะ มิถุนา
มิถุนานี่ก็ลองไปขอพันธุ์กบจากน้องเบิ่ง
อือฮึ
อ่ารุ่นมีรุ่นน้องเพิ่นเพิ่นอยู่
เพิ่นเลี้ยงก่อน
เลี้ยงก่อน
ค่ะ
ก็บ่เชิงว่าเลี้ยงหรอกเพิ่นว่าเพิ่นเอามาซื้อพันธุ์มาว่าจะเพาะ แต่พอดีเพิ่นน่ะไปเฮ็ดไปเลี้ยงปลานิลลูกปลานิลก่อนเพิ่นก็เลย
ค่ะ
ผมก็เลยลองไปขอมาจากอย่างละสิบคู่นะครับ
ค่ะ
เอามาลองเอามาลองเพาะเบิ่ง
ค่ะ
อ่าที่นี่ก็เพาะแล้วก็มันน้อยเนาะก็ได้อยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าปีแรกก็เกิดความโลภนะครับอ่าบอกความจริงให้ฟังคือเกิดเกิดความโลภ
ค่ะ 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 ค่ะ
คิดว่าเออผมคือว่าผมจะขายเป็นลูกกบเนาะ
ค่ะๆ
ลูกกบ
ค่ะ
ก็เลยแถวนี้แถวแถวใกล้ๆนี่เขาจะเลี้ยงอ่าลูกฮวก
ค่ะๆ
แถวบ้านยางเนาะเคยได้ยินบ่ครับแถวไกลๆรัศมีประมาณห้ากิโล
ค่ะๆ ค่ะ เขาเจ้าขายฮวกเลย
แม่นเขาจะขายฮวก
จ้ะ ค่ะ
ผมก็เลยไปซื้อฮวกพวกนั้นละมา
อืมอือ
เรามาเพาะแบบนี้แหละครับ
ๆ
เอามาปล่อยเลย
ค่ะเอามาปล่อยให้เขากัดหาง
แม่นครับให้เขากัดหาง
จ้ะ
แต่ว่ามันบ่เป็นแนวนั้น มันเกิดช่วงนั้นเกิดโรคระบาด
อ้อ
คือมาปล่อยนี่ลอยตายไปเลย
อะฮะ
ครับ
ค่ะ
มันก็เลยเกิด อ่าจั่งใดล่ะ ตอนแรกก็ท้อนะครับ ตอนแรกท้อพากันท้อเลย
ค่ะ ตายเบิดเลยบ่คะ?
ตายเบิดเลยครับ แม่นบ่ตายเฮาเฮาไปขายให้เขากบลูกกบตัวละบาท
อืม
ไปถึงลูกค้าก็ตีกลับ ลูกค้าก็ต่อว่าคือเก่าคือบ่ได้คุณภาพ
อืมอือ
เพราะว่าเพราะว่าหยังเพราะว่าเราเกิดจากหนึ่งล่ะเราเราคิดอยากได้อยากคืออยากได้วิธีลัด เพราะว่าเราบ่ได้คุมเองเราบ่ได้
ค่ะๆบ่ได้ พบ่ได้ฟูมฟักเอง
แม่นครับ
จ้ะ ไปซื้อมาจากหลายฟาร์มแม่นบ่คะ?
คือไปซื้อมาเป็นถุงก็เทเลย เทมา
เออ ๆ
สิบมื้อก็ได้ขายจั่งซี้นะ
อ๋อค่ะ
อ่า ตอนแรกผมคิดแนวนั้นคิดว่าจะง่ายๆ
ค่ะ แต่ว่าพอมาเทเขาตายบ่คะ?
แต่ ครับ อะไรนะครับ
พอ พอเอามาเทแล้วเขาตาย
คือแม้เอามาแล้วประมาณสักสองสามมื้อก็เริ่มเกิดอาการ มันก็ติดเชื้อไปเลย
อ๋อ
ก็ตายลอยขาวหมดแถวนี้
โอ
น้ำบ่อนี่ขาวหมดเลย
้ โอ้ ค่ะ เสียหายหลายเติบบ่คะช่วงนั้น
เสียหายหลายครับปีแรกก็คือเป็นปีที่ว่าทดลอง
ประสบการณ์เลย
ประสบการณ์แบบเต็มที่
ค่ะค่ะ
ปีนี้ก็เลยคิดใหม่ทำใหม่ก็คือเรา เราเก็บพันธุ์เอง แล้วก็
จ้ะ
<coughs> เราก็ไปซื้อพ่อแม่พันธุ์จากฟาร์มที่เราไว้ใจได้
จ้ะ
นะครับ มา มาปีนี้คือเรามา
ค่ะ
มา เรามาเพาะเองเลย
ผส
เราจะบ่นำเข้า
ผสมเอง เฮ็ดเองทุกอย่าง
แม่นครับผสมเองแม่นครับ
ปรากฏว่าดีดีขึ้นแม่นบ่คะปีนี้
ปีนี้ก็คือ แม่นครับ ปีนี้คือบ่เป็นโรคเลยแหละ
อ๋อ จ้ะ ๆ
คือเราจะบริหารเองทุกอย่าง
อือ
นะครับ
ฮึ ๆ ค่ะ นี่ นี่คือจั่งบ่อนี่เนาะ
แม่นครับ
คือจั่งบ่อนี่เขากำลังกัดหางแม่นบ่คะ
แม่นครับกำลังกัดหางครับ
อ๋อ แล้วเราก็ใช้อันนี้ อิหยังเกาะรึ
อ่า
อ่า ยางอิหยังที่รองเท้าเดะเนาะ
แพะ เอ่อ แม่นครับ แพะลอยเป็นรองเท้า เป็น ไอ้เป็น
ค่ะ พอเขากัดหางเขาก็ขึ้นมานั่ง
แม่นครับ
จ้อค้อแจ้แค่อยู่ <chuckles>
เนี่ย ทางทางพู้นจะเห็นชัดเจนเลยที่ผมจะออกจำหน่าย
จ้ะ อ๋อ อ๋อ
เขา เขาสั่ง เขาสั่งไว้เกือบสองหมื่นตัวนะครับ
ในส่วนใดคะ
เนี่ย บ่บ่
อ๋อนี่แม่นบ่
บ่ทางนี้จะออกเลยครับนี่
อ๋อ ค่ะ นี่ ๆ ๆ นี่หลายเลยค่ะ อา ค่ะ
ทางนั้นครับ สาวน้ำยืนทางพู้นเลย
ทางใดคะทางนี้
สวย
อ๋อ นี่คือกัดหางเราก็จะขาย ขายเลย เป็นลูกกบเนาะ
ฮะแม่นครับ เราจะขายเป็นลูกละตัวละบาทครับ
ตัวละบาท อ๋อ ค่ะ
เนี่ยตัวนี้จะพร้อม พร้อมจำหน่าย
ค่ะ เนี่ย
บ่อนี้ก็คือเพิ่นสั่งจองไว้ ตอนนี้ยอดจองก็ประมาณสองหมื่น
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
โทษนะคะ เรา เราขาย ขายไสคะ ปกติ ที่ที่มีผู้เพิ่นมาเอา
อ่าจะมีลูกค้าโทรมาสั่งครับ ก็จากทั่วใน
อ๋อ
ในอุบลเรานี่แหละ รู้สึกว่าปีนี้เพิ่น เพิ่นจะโทรมาเพราะว่าเรามีเพจ
อ๋อ มีเพจ
มีเพจเพจของฟาร์ม
ชื่อเพจว่า
P.D. ฟาร์ม
อ๋อ ชื่อฟาร์มเลยเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ ก็คือเพิ่นก็ทักมาทางเพจเลยโทรมา
ครับทักทางเพจแหน่ แล้วก็เราลงเฟซนำ อยู่ในกลุ่มของกบลูกกบนำนะครับ
อ๋อจ้ะ จ้ะ จ้ะ นี่เพิ่นจองมา สองหมื่น โต
ครับผม จะออกได้
อืม
เริ่ม เริ่ม เริ่มออกได้วันที่สิบเก้า จะไปส่งทางบุณฑริก
ค่ะ ค่ะ
บุณฑริกแถวปรินทร์เราก็มีนะครับ
จ้ะ ค่ะ อ้อ ดีค่ะพี่น้องคะ นี่ตัวละบาทเนาะ
มีตัวละบาทครับ
ค่ะ กัดหางแล้วตัวละบาทพี่น้องคะ ก็
ปีนี้เรา
ถือ
เรายัง ยังพ่อแม่พันธุ์เรายังบ่หลาย เราเลยขาย ขายฮวกบ่ได้ ขายลูกอ๊อดบีบบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
คนต้องการหลาย แต่ว่าผมเฮ็ดให้นำบ่ทัน เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์ผมยังบ่หลาย แต่ว่าปีหน้านี่คาดว่าจะเต็มที่
อืมค่ะ
เพราะว่าผมคัดไว้เต็มเลย
ค่ะ
อาจจะพร้อมอาจจะขยายอยู่ แต่ว่าก็ยังเบิ่งอยู่นะครับ
จ้ะ ก็มีทั้งลูกกบแม่นบ่คะที่จำหน่ายตอนนี้
แม่นครับ ตอนนี้มีลูกกบ
อ่า แล้วมีกบที่เป็นกบเนื้อหรือยังคะ
นะครับ กบเนื้อ กบเนื้อก็มีนะครับ อ่า
ค่ะ
กบเนื้อเราจะมีประมาณสี่ถึงเจ็ดตัวโล
สี่ถึงเจ็ด ตัวโล
ประมาณหนึ่งตัน
ถือว่าไซซ์ใหญ่เนาะ
แม่นครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณหนึ่งตัน
ค่ะ อ๋อ เหลือประมาณ หนึ่ง ตัน
ครับผม
แล้วมีไซซ์น้อยกว่านั้นบ่คะ
ไซน้อยนี่
สิบสี่สิบห้า ตัวจั่งซี้
ไซน้อยนี่ใหญ่นำบ่ทันครับ
อ๋อ จ้ะๆความต้องการหลาย
ผึ้งอันนี้เพิ่นก็มาเหมาไว้ก่อนแล้ว ครับเลยบ่ทันเลยเพิ่นมาเอาไปเบิดแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
เหลือแต่รุ่นใหญ่กับลูกกบ
จ้ะ ๆ อ๋อ ถือว่าขายดีพี่น้องคะ ผู้เฮ็ดฟาร์มกบก็ได้เนาะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ พี่น้องเราก็เฮ็ดหลายแต่ก็ยัง
ครับ
แต่ละฟาร์มไปถามก็มีแต่แบบนี้เดะ เฮ็ดบ่ทัน <chuckles> เฮ็ดบ่ทันเขาเจ้ามาจองแบบนี้เนาะ
ครับ แต่ว่า
อืม
แต่ผมตอนนี้ก็คือผมเฮ็ดอาหารเองนำ
ค่ะ เฮ็ดอาหาร คือหมายความว่า
ผลิตอาหารเองครับ
เอาเอา เอาหยังมาเฮ็ดคะ
ก็ส่วนผสมแบบคล้ายคล้ายกับบริษัทใหญ่เขาเฮ็ดแหละ
ค่ะ
คือส่วนผสมเราที่สั่งมาแล้วก็ <coughs> ผมซื้อเครื่องอัดเม็ด
ค่ะ ค่ะ
อัดเม็ดแบบ แบบที่เขาเฮ็ดเป็นเมล็ดลอยแบบของอาหารปลาอาหารกบนี่แหละครับ
อ๋อ แต่เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองครับ
เฮ็ดเองให้เขากินเอง
แม่นครับ
อื
คือลดต้นทุนไปได้ประมาณสัก
ม
ลดได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้
อ๋อจ้ะ
ตามที่คำนวณนะครับ
โอ้ ดีหลายพี่น้องคะ ผลิตอาหารเอง
ผลิตอาหาร แต่ใช้ของเจ้าของก็บ่ทันหรอก
อัน
แต่คาด ตอนแรกคาดว่าสิมาเฮ็ดจำหน่ายให้ทางลูกบ่อนำทางคนที่มาซื้อแม่นครับ
นี่แหละกำลังจะว่าบ่เฮ็ดขายนำบ่อาหารน่ะ <chuckles>
เฮ็ดอยู่ครับ แต่ว่าปีนี้คือ
จ้ะ ทดลองเนาะ
คือเนาะ เหมือนปีแรกนี่ทดลองพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ จ้ะ
ปีนี้ ปีนี้มาทดลองอาหาร
อาหาร
ครับ
กินดีบ่คะ
ก็กินดีนะครับนี่ที่ใช้อยู่นี่ก็คือใช้เจ้าของเฮ็ดเองนะครับ
เขากินดี เขาใหญ่ ค่ะ นั่น ๆ เพิ่นกำลังให้อาหารนั่นคืออ้ายบ่คะ
แม่นครับ อ้ายครับ
อ้ายเนาะ เพิ่นกำลังให้อาหารอยู่ อืม นี่คืออาหารเฮ็ดเองเลย
แม่นครับ อาหารเราเฮ็ดเอง
อ๋อ จ้ะๆ
ผลิตเอง
ค่ะ ไอ้ที่เราเจอเรื่องปัญหาก็มีแต่ตอนนั้นเนาะ แล้วหลังจากนั้นปีนี้มีปัญหาหยังบ่คะ
ปีนี้ ปีนี้บ่มีครับ มีปัญหาตลาดอย่างเดียว ช่วงแรกแรกที่โควิดมา
อืม ค่ะ ๆ
ตลาดกบเราไปบ่ได้เลย เพราะว่า
อืม อือ
ตลาดใหญ่ที่เขาปิดหรือว่าที่ส่งออกต่างประเทศก็คือปิดเลย
ค่ะๆ
ตลาดกบนี่ไปบ่ได้
ไปบ่ได้
กบจากภาคกลางเคยส่งเข้าตลาดไทเนาะเคยส่งออกทาง
ค่ะๆ
อ่า ต่างประเทศ
ค่ะ
ออกบ่ได้
ค่ะ
ก็มาตีกบตลาดอีสาน
อืม ค่ะ
มันก็เลยเฮ็ดกบตลาดอีสานราคาถูกลงทีนี้เพราะเขามาปล่อยราคาต่ำเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เราก็ได้ขายต่ำไปนำ
ค่ะ
นะครับ มันก็เลย แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าตลาดเริ่ม เริ่มกลับมาแหน่แล้ว
ค่ะ
ครับ
อีกอย่างก็คือทางสื่อ สื่อออนไลน์ สื่อ social เนาะ
แม่นครับแม่นแม่นสื่อโซ
ช่วยเราได้แม่นบ่คะ
โซเชียลนี่ช่วยเราได้หลายนะครับ
อ๋อ ค่ะ ๆนั่นเอง
เพราะรู้สึกว่าปีนี้ก็ลูกค้ารู้สึกว่าหลายเข้ามาหา
ค่ะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวตามไปเบิ่งอ้ายเพิ่นให้อาหารน่ะ
ครับผม
เพิ่นสิให้อาหารตัวใดนั่น <chuckles> เพิ่นเอามา มาเบิ่งอาหารเพิ่นเบิ่ง
เรื่องอาหาร
จ้ะ จ้ะ
อาหารเราผลิตเอง
อ๋อค่ะ
ปีหน้าคาดว่าทีมงานลูกบ่ออาจจะใช้อาหารลดต้นทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้พวกผมก็เอามาใช้ของเจ้าของก่อน
จ้ะ จ้ะ
ว่ามันจะดีบ่
อืม อือ
นี่รุ่นนี้ก็สิรุ่นต่อไปครับ
นี่เพิ่งกัดหางเนาะ กำลังกัดหาง
จะ จะต่อจากบ่อนั้นล่ะก็จะตัวนี้ก็จะได้ออกต่อ
อาหารนี่เราจะมีหลายขนาดบ่คะ หรือว่าเรามีขนาดเดียว
อาหารเราจะมี สาม สามขนาดครับอาจจะเป็นสี่นี่แหละ
สามขนาด
ถ้าน้อยอีหลีจะเป็น
อ๋อ
อ่า ไฮเกรด แต่ว่าของเราจะเฮ็ดบ่ได้เพราะเม็ดน้อยแรง
อ๋อ จ้ะ
เราจะซื้อมาตัวนั้นจะโปรตีนสูงสำหรับ
ๆ ก็ยังอาศัยของเพิ่นอยู่
แม่นครับสำหรับลูกอ๊อด
อ๋อ จ้ะ
พอใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยเนาะ ประมาณสักสิบมื้อนี่เรามาใส่ของเราเองเลย
จ้ะ จ้ะ
ใส่เบอร์หนึ่งของเราเลย
อื
นี่คือเบอร์หนึ่ง
มอือ
เราผลิตได้เบอร์หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อุ๊ย <chuckles> ก็จั่งว่าอ้ายให้หลายไปบ่นี่ <chuckles> เบิดบ่นี่
อืม
โอ้
พวกที่ยังบ่กัดหาข้างล่างก็หลาย
ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน ฟ้าวใหญ่แท้ว่าซั้น <laughs> เบิดอ้ายเลาว่า <chuckles> ฟ้าวกินฟ้าวใหญ่ อ๋อ จ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อดินนำ
แต่บ่มีกบอะล่ะเพราะว่า
โอ้บ่มีกบบ่
ผม ผมย้าย ย้ายขึ้นมา
อาๆอือ
เอามาใส่บ่อตัวนี้ทั้งหมดแล้วผมกำลังจะเฮ็ด จะรื้อออกใหม่ จะเปลี่ยน เปลี่ยนผ้าแยงออก
อืมค่ะ
สิใส่กระเบื้อง
อ๋อ สิใช้กระเบื้องบ่จ้ะนี่
ใส่กระเบื้องเก่าล้อมเลย ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์
จ้ะ
นะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์ของเรา
ค่ะ อุ๊ย มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ ค่ะ เขาเป็นกบสายพันธุ์ใดนะคะนี่
ตัวนี้เป็นลูกผสมครับ
อ๋อ ค่ะ
ลูกผสมตัวนี้จะเป็น
ผสม
ตัว ตัวนี้จะออก จะออกบูฟอก
ค่ะ
บูฟอก
ตัวใหญ่เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
ผมจะ ผมจะคัดไปหลาย
อืม
หลายแบบ
ค่ะ
เพราะว่า อ่า ถ้ากบแบบนี้เนาะ บูฟอกพวกนี้นะ แถวบ้านเราเพิ่นจะ เพิ่นจะบ่นิยมกิน เพิ่นจะกินกบดำ ผมก็คัดกบแม่ดำไว้นำทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
นี่พวกบูฟอกเนี่ยเขาจะดุ
ค่ะ
นะครับ นี่กัดเด้นี่
อืมดุเนาะ เหมือนเขาหิวนั่นแหละ
กบกัดนะครับ
ค่ะ ยังบ่ทันได้ให้อาหารแม่นบ่คะ
ยังครับ ยังยัง
อ๋อ มิน่าล่ะดุ <chuckles>
พวกนี้ผมจะคัดไว้เพื่อผสมปีหน้านี่จะไปขายหวก
ค่ะ ๆ
นะครับ
อืมอือๆ
จะเน้นขายหวก แต่ว่าถ้าจะขาย
จ้ะ
อ่า กบเนื้ออีหลีผมคัดไว้พวกนั้นต่างหาก เป็นกบดำแม่พันธุ์
ค่ะค่ะ
นะครับ
อ๋อ คือบ้านเราจะออกแบบมักออกสีดำ ๆ นิด ๆเนาะ
แม่นครับ ออกดำ
คือลูกผสมนั่นล่ะเนาะ
ออกกบนานี่นี่ออกสีนี่
ออกกบนา
ตัวดำดำตัวนั้น
อ๋อจ้ะ ออกกบนา
ออกกบนา
อืมค่ะ
เนี่ย นี่คือแม่พันธุ์ที่ผมใส่ผสมปีนี้
อ๋อ แม่พันธุ์อีก
ตัวนี้คือ
จ้ะ
คือใส่ผสมมาสองปีละ
ค่ะ
ปีนี้ก็จะปล่อยเพิ่นแล้วนะครับ
จ้ะ พ่อพันธุ์อยู่
พ่อพันธุ์อยู่บ่อสุดๆครับ
อ๋อ จ้ะ ๆ ย่างไปเบิ่งเบิ่ง จ้ะ
จะแยกกันแหน่ครับ เพิ่นได้ยินเสียงร้องแหน่
ค่ะ
เพิ่นสิเกิด
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือผมคัด นี่จะคัดกบดำ แม่พันธุ์ปีหน้าเป็นกบดำ
อ๋อ อ๋อ ค่ะๆค่ะ
คัดสีไว้ครับ
นี่แม่พันธุ์บ่คะ
แม่พันธุ์ครับ
อ๋อ จ้ะจะเป็นกบออกดำเนาะ
แม่พันธุ์ ออกดำครับผม
อืม เพิ่นก็จะโตน้อยกว่า
แม่นครับ ตัวน้อยกว่าตัวนั้น เราจะบ่
จ้ะ
นี่คือกันนี่ก็จะคัดออก
ค่ะ
ออกดำดำออกกลางกลาง
อืม ค่ะ อา อู้ย <chuckles> ผู้ดำเลยก็มี <laughs> ผู้ดำเลย จ้ะ เออ พู้น พ่อพันธุ์อยู่ฝั่งพู้นเพิ่นว่า
พ่อพันธุ์อยู่บ่อที่สองกับสาม
หลายแรง <chuckles> ถือว่าเลี้ยงหลายแรงพี่น้องคะ
เพราะว่าปี ปีนี้เรารู้แล้วปัญหาเราก็คือพ่อแม่พันธุ์เราบ่พอ
ค่ะ
เราก็เลยต้องเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นเนิ่นนะครับ
จ้ะ
ถ้าจะไปซื้อเพิ่นซะเลยมันก็แพง
ค่ะ
พ่อแม่พันธุ์บางหม้อง
เพิ่นจะขายคู่ละเท่าใดบุนี่
บางหม้องก็คู่ละสองร้อย
โอ้ บ่คะ
สามร้อย
ค่ะ
อ่า แต่ปีที่แล้วน่ะผมไปซื้อแม่พันธุ์มาตัวละสี่ร้อย
ตัวละสี่ร้อย
แม่นครับตัวเดียว
โอ้ แบบหนัก
ผมผม ผมซื้อมาห้าตัว ตัวละสี่ร้อย
ค่ะ ค่ะ
ก็มาเพาะออกมาได้ก็เป็นนั่นล่ะ เป็น
ค่ะ
ตัวที่เป็นออก ออก ออกเหลืองนั่นล่ะครับ
ค่ะ ตัวนี้เกิดจาก
ตัวนี้นี่เป็น
เราเพาะเองบ่คะ
แม่นครับ แม่น เราคัดเอาเราคัดเอาออกมาแม่นครับ
อืมเราคัดเอา
นี่ยังจะคัดอีกอยู่เพราะว่าตอนนี้มันยัง
จาก ค่ะ
บางตัวยังบ่ออกเพศก็มี
ค่ะ โอ้
เบิ่งออก
เขาอยู่หนาแน่นไปบ่คะนี่คือหลายแท้ หรือว่า
ตาม ตามหลักมันอยู่ได้อยู่นะครับ
ได้อยู่ แม่นบ่
ตามหลักวิชาการเพิ่นนี่สิอยู่ที่ตารางเมตรละร้อยตัว
จักแล้วเพิ่นขี่กันเป็นจิม
<chuckles>
ๆ อยู่ <chuckles>
ขี่ ขี่ได้บ่มีปัญหาครับส่ำนี้
เออ ขี่กันอยู่เนาะ
ครับ
ก็เลยว่า โอ้ อยู่แบบ
แต่ว่าผมก็จะคัดออกอีกอยู่ ให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อย
ค่ะ ว้าย <chuckles>
นี่ก็สิรุ่นนี้ก็กำลังคัดคือกันนี่ก็เอาคัดดำคือกัน
อืมค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วเรามีแบ่งขายบ่คะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ่า ปีนี้นะครับ
ค่ะ
ปีนี้ถ้ามีคนสนใจเนาะ เราอาจจะแบ่งขายได้ เพราะว่าเรา เราได้ เราได้คัดไว้หลาย
อ๋อค่ะ
นะครับ
ๆ
อ่า ถ้ามีไผสนใจเราก็อาจจะมีการแบ่งบ้าง แต่ว่าก็ต้องเบิ่งก่อนว่า เพราะว่า อ่า เราต้องเบิ่งของเราก่อนว่ามันจะพอบ่
ค่ะ
นะครับ
ถ้าแม่นแบ่งนี่จะแบ่งจั่งใดคะ คู่ละ
ก็
หรือจะ
ต้อง
แล้วแต่
ตอนนี้ยังบ่ทันได้ตั้งราคาเลยว่าสิเอาส่ำใด
<laughs> บ่ทันได้ตั้งราคาเนาะ
นะครับ
อ๋อจ้ะ
ครับผม
จ้ะ
พ่อพันธุ์ตัวน้อย
อ๋อ นี่พ่อพันธุ์เพิ่น
แม่นครับ สองบ่อนี่
จ้ะสองบ่อนี่เนาะ
แม่นครับ สองบ่อ
จ้ะ จ้ะ ก็ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จั่งใดก็จั่งติดต่อสอบถามนะคะ ทั้งในเพจของ
P.D. ฟาร์ม
P.D. ฟาร์ม นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับผม
ผู้ใดที่สนใจนะคะ อันในส่วนบ่อดินเรานั่นยังมีกบบ่คะตอนนี้
บ่ครับ คือเราเอาขึ้นมาหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
มาใส่บ่อนี้เบิดแล้ว ผมจะ
ค่ะ ถ้าว่าซั้นเราก็เบิ่งแต่ในส่วนนี้แหละเนาะ
ครับผม
ถือว่าเป็นการเลี้ยงกบโดยใช้ผ้า
ค่า PE
ผ้า PE นะคะ
PE หนา ศูนย์จุดสาม มิล
ค่ะ เพิ่นว่าอยู่ได้ประมาณ
สามถึงห้าปีครับ
สามถึงห้า ปี ก็เชื่ออยู่ค่ะว่าน่าจะได้ เพราะว่าสองปีผ่านไปยังใหม่ใหม่อยู่ <chuckles> นะคะ ก็คือฟาร์มที่เขาเจ้าเฮ็ดก่อนประสบความสำเร็จเขาเจ้าก็
แม่นครับ
ได้อยู่แม่นบ่คะใช้ได้แบบนี้
เพิ่น ของเพิ่นนี่ฟาร์มใหญ่แรง
ค่ะ
อยู่ศรีรัตนะ
ค่ะ
ผมก็แค่เป็นย่อยๆของเพิ่นหรอก
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะนี่เนาะ
<laughs> เพิ่งมาทดสอบนะครับ มา มาทดสอบเลี้ยง
ถือว่าหลาย จ้ะ จ้ะ
บ่ค่อยได้มีเวลาปานใดก็คือให้แต่พี่เพิ่นดูแล
ค่ะ ดีตั่วล่ะมีอ้าย <chuckles>
ครับผมมัน เสาร์อาทิตย์หรือว่าก็ตอนแลงมามาจั่งมาช่วยเพิ่นเฮ็ด
ค่ะ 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 พี่น้องคะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่ครบวงจร มีตั้งแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ แล้วก็ผสมดูแลเอง แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันมีฮวกเท่านั้นเอง แบบฮวกจำหน่าย
ครับพวกจำหน่ายเรายังบ่มี
ค่ะมีแค่เป็นฮวก
นะครับ
อ่า แล้วก็ปล่อยให้เขากัดหางเป็นโต
ครับ
จำหน่ายโตละบาทนี่มีอ่า
จำหน่ายลูกกบตัวละบาทครับผม
แล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มี กบ อ่า เป็นชั่งกิโล
กบเนื้อ ครับกบเนื้อ
ก็จะมีไซซ์ใหญ่แหน่เนาะตอนนี้เนาะ
ครับ แม่น
อ่า ไซซ์ขนาดกลางนี่ก็ อ่า ผลิตบ่ทัน
ผลิตบ่ทันครับ <laughs>
<chuckles> เท่าที่เห็นคือผลิตบ่ทัน ความต้องการหลายคือว่าเนาะ
ครับ
ก็เห็นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่น่าสนใจนะคะพี่น้องค่ะ
อะ
ผู้ที่สนใจเลี้ยงกบด้วยวิธีนี้ใช้ผ้า
พี อี
PE เนาะค่ะ ใช้ผ้า PE นะคะ ในการเฮ็ดบ่อกบ ถ้าสนใจจั่งใดอยากมาชมฟาร์ม หรือว่าสนใจอยากได้ลูกกบ อยากจะศึกษาเป็นแนวทางกะเพจของ
P.D. ฟาร์ม
P.D. ฟาร์มนะคะเดี๋ยวสาวน้ำยืนให้เพจไว้
ครับผม
ให้เบอร์โทรไว้อีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่แชร์ประสบการณ์หม้องนี้นะคะ
ครับผม
เป็นประโยชน์กับพี่น้องเฮา
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ